ลาที่ทางตำรวจทหารเขาติดต่อประสานงานมาเพื่อเลี้ยงไว้นี่แหละ ก็สามารถที่จะตามจับกันได้ง่ายขึ้น แล้วทีนี้ ตาพัน ตัวแกเองก็คือเอาทุกอย่างเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นโจรเป็นขโมยสวัสดีครอบครัวชาวเล่าเรื่องผีทุกที่มีตำนานทุกคนทุกท่านครับผม กลับมาพบกันอีกครั้งในคืนวันพุธที่3พฤษภาคม 2566 ขึ้น14ค่ำเดือน6ปีเถาะครับ สำหรับคืนนี้เรามี เรื่องที่จะมาเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังกัน3เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องที่1ก็ตั้งชื่อไว้ว่ากรรมสยองสนองกรรม ส่วนเรื่องที่2ตั้งชื่อไว้ว่าคืนสองสยองขวัญและเรื่องที่3ครับผีขอเพลงนี่คือโปรแกรมที่เราจะมา เล่าสู่กันฟังใน คืนนี้นะครับ ขอบคุณ ทุกท่านเลยครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสยามผยอง ในช่วงเล่าเรื่องผีทุกที่มีตำนาน สำหรับท่านที่มีเรื่องที่จะเล่าหรือว่าจะฝากให้เล่านะครับ ก็สามารถที่จะแอดไลน์กันมาได้เลยครับ ตามที่ ขึ้น ให้ในหน้าจอนะครับแอดไลน์กันเข้ามาเลยครับกับไลน์ของสอนศิลป์ครับ ฝากเรื่องเล่าของท่านเอาไว้ได้เลยนะครับแอดมาแล้วก็ฝากเป็นเรื่องเล่าสคริปต์สั้นๆก็ได้ครับแล้วผมจะติดต่อกลับไปอีกทีหนึ่งนะครับพูดคุยกันก่อน ท่านจะเล่าเองหรือว่าจะให้ผมเป็นคน เล่าเรื่องนี้ก็ได้ครับได้ด้วยกัน ทั้งหมดเลย สำหรับวันนี้ เรื่องที่จะเล่าในเรื่องแรกครับก็คือเรื่องกรรมสยองสนองกรรมโดยจะเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องกับเรื่องพุธที่แล้วนะครับคือเรื่อง ผีทวงบุญ ซึ่งก็ต้องย้อนกันนิดนึง ว่าเพราะว่าตอนนั้นน่ะ ที่เล่าให้ฟังก็คือเรื่องของครอบครัวครอบครัวหนึ่งก็พอดีไม่ได้ทำบุญให้กับลูกสาวและก็พ่อ ที่เสียชีวิตไปแล้ว ทีนี้ ทั้งพ่อแล้วก็ลูกสาวก็กลับมาทวงถามเพื่อที่จะให้ลูกได้ ให้ลูกให้แม่ทำบุญให้ ส่วนลูกสาวหลังจากที่ทำบุญแล้วลูกสาวก็ได้รับส่วนบุญนั้นแล้วก็ไปตามทิศทางแห่งกรรมของตัวเอง ส่วนผู้ที่เป็นพ่อ คือเรื่องที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับ เรื่องกรรมสยองสนองกรรม ซึ่งเหตุการณ์มันก็ผ่านมานาน แล้วก็เป็นเรื่องที่ ได้รับฟังมาอีกทีหนึ่งซึ่งจะจริงเท็จประการใดนั้น เราไม่สามารถที่จะหาหลักฐาน มาพูดมากล่าวถึงได้ แต่เรื่องที่นำมาเสนอในคืนนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันนะครับและก็เรื่องทุกเรื่อง เรานำมาเสนอเพื่อความบันเทิง เพราะฉะนั้นแล้วขอให้ทุกท่านรับฟังด้วยความสนุกความสุขและความบันเทิงครับอย่าไป คิดอะไรมากเนาะอย่าไปคิดอะไรมากเอาเป็นแบบ เราเข้ามาฟังเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิง เหมือนกับเราได้ ฟังสปอยหนังฟังเล่านิทาน เข้ามาฟังเข้ามาดู และเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนานแล้ว ให้นามสมมุตินะครับให้นามสมมุติว่า ตะพันซึ่งมีลูกสาวชื่อจันตะพันนี่ ในยุคสมัยนั้นแกเป็นคนที่รูปร่างเล็กแกรนแข็งแกร่งแข็งแรงเหมือนกับชาวบ้านทั่วๆไปที่ตรากตำทำงานหนักกันตะพันนี่แกเป็นคนที่ ใฝ่รู้ใฝ่หาศึกษาเรื่องวิชาอาคม แกก็คือมีดีมีดีหลายอย่าง ซึ่งก็ รู้ข่าวว่าอาจารย์นู้นเก่งด้านไหนแกก็ไปอาจารย์แกก็ไปศึกษาวิชาอาคม ด้วยเหตุและผลของคนในยุคสมัยนั้นเรื่องการงานมันก็ไม่ค่อยจะมี ทุกคนทำมาหากินก็คือทำไปวันๆกินไปวันๆเพราะในยุคสมัยนั้น มันยังเป็นป่า เป็นเขาเป็นทุ่งนา แล้วทีนี้หมู่บ้านที่ตะพัน กับยายจันอยู่ยายจันนี่คือลูกสาวนะครับ ตะพันนี่คือมันเป็นหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลจาก ตัวอำเภอ แล้วในละแวกนั้นแถวๆนั้นน่ะมันก็มีทั้ง โจร มีทั้ง ขโมย คือมีในแนวนี้นี่แทบทุกอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าเราปวกเปียก อ่อนแอเกินไปก็จะถูกข่มเหงน้ำใจได้ ผู้คนส่วนใหญ่ก็คือต้องแกร่ง แล้วทีนี้ถ้าพูดถึงผู้นำ ก็มักจะมีทั้งนักเลงทั้งโจรผู้ร้ายที่เขาดูแลเลี้ยงดู หนึ่งก็คือเพื่อที่จะสืบหา เวลาที่ทางตำรวจทหารเขาติดต่อประสานงานมาเพื่อที่จะตามจับ ผู้ร้ายตามจับโจรอย่างนี้ ผู้ใหญ่บ้านกำนันก็จะได้ข้อมูลจากกลุ่มนี้แหละกลุ่มที่เป็นนักเลงเป็นโจรที่ เลี้ยงไว้นี่แหละ ก็สามารถที่จะตามจับกันได้ง่ายขึ้น แล้วทีนี้ ตาพัน ตัวแกเองก็คือเอาทุกอย่างเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นโจรเป็นขโมย เอาหมดและวิธีการออกปล้นของแกแกจะไปแค่คนเดียวขโมยหรือว่าปล้นแกจะไปคนเดียว โดยการ ใช้ระยะเวลาในการเดินจากบ้าน นี่ เดินไปเป็นเวลา2 วันอย่างน้อย ถ้าเผื่อว่าไปแล้วไม่มีหมู่บ้านก็เดินต่อไปจนกว่าจะเจอหมู่บ้าน แต่ถ้าไม่ถึง2 วันนี่เจอหมู่บ้านแกก็จะไม่ทำการปล้น หรือลักขโมยอยู่แถวนั้น เพราะถือว่ามันอยู่ใกล้ไงมันอยู่ใกล้กับหมู่บ้าน ซึ่งเขาก็จะรู้เลยว่ามาจากไหน แกก็จะเดินทางไปครั้งหนึ่ง แกเดินทางไปจากหมู่บ้านนี้เพื่อที่จะ ไปหาปล้นหาขโมย แกก็เดินทางไปประมาณ5 วันถึงได้เจอ คือเจอหมู่บ้านเป้าหมาย การเดินสมัยก่อนนะครับเราเดินจากเช้าไปจนมืดนี่ มันก็ยังถือว่าไม่ไกลเท่าไหร่ ระยะเวลา5 วันที่แกเดินทาง ถือว่าอยู่ในช่วงระยะเวลาที่พอเหมาะ แกก็ไปเจอหมู่บ้านเป้าหมายแกก็เล็งเอาไว้แล้ว คืนนี้ แกจะขึ้นปล้น บ้านหลังนั้นน่ะ จะอยู่กัน4 คน มี แม่แล้วลูกอีก2ลูกชาย จะอายุราวๆ10 12 13ส่วนลูกคนเล็กเป็นลูกผู้หญิง อายุยังไม่มาก จะอยู่กำลังน่ารักน่ะ จะอยู่ประมาณ 3-4 ขวบ กำลังดื้อกำลังซน แกก็ไปดูบ้านเป้าหมาย มีเงินแหละมีเงินมีทอง เพราะว่าบ้านนี้นี่ เขา เลี้ยงควายไว้เยอะเลี้ยงวัวไว้เยอะแล้วแกก็รอจังหวะ เพราะแกรู้ไง แกก็รอจังหวะแกไปรอได้คืนหนึ่งทีนี้มันเป็นคืนเดือนมืดแกก็ขึ้นบ้านไปเลยขึ้นบ้านไป ซึ่งก่อนที่แกจะขึ้นแกก็ ร่ายมนต์คาถาของแกคือสะกดเป็นมนต์สะกดให้คนในบ้านนั้นหลับแกก็ขึ้นบ้านไปสมัยก่อนนี่บ้านมันจะเป็นบ้านยกสูงแล้วเขา จะดึงบันไดขึ้น คือการที่เราจะขึ้นบ้านได้นี่ยากมาก ยาก แต่เนื่องจากว่ามันมีวิชาวิชาหนึ่ง ที่เขาเรียกว่า วิชาลอดปล่อง มันจะมี ช่อง ระหว่างไม้ที่เขาตัด